สวัสดีครับคุณผู้ชม ประเทศไทยของเราเป็นประเทศแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่มีผลไม้ตามฤดูกาลที่หลากหลาย รสชาติดี ให้รับประทานทั้งปีเลยนะครับ แต่ฤดูใดจะมีผลไม้ชนิดไหนออกมาบ้างล่ะครับ
ค่ะคุณป๊อป การรับประทานผลไม้ตามฤดูกาล นอกจากจะได้ผลไม้ที่รสชาติดีแล้ว ยังมีราคาย่อมเยาด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากผลไม้ที่ออกในหน้าร้อน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม อย่างทุเรียน มะม่วง มะยงชิด หรือจะเป็นผลไม้ที่ออกในหน้าฝน ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม อย่างมังคุด ลำไย ส้มโอ และสุดท้ายกับผลไม้ที่ออกในหน้าหนาว ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ อย่างสับปะรด มะละกอ พุทรา หรือองุ่นค่ะ
หมายความว่าแค่เราสั่งซื้อผลไม้ตามฤดูกาลเราก็จะได้รับผลไม้ที่สดและอร่อยแล้วใช่ไหมครับ
ยังขึ้นอยู่กับการขนส่งด้วยค่ะคุณป๊อป เพราะถึงแม้เราจะได้ผลไม้ที่สดจากสวนแล้ว แต่การขนส่งที่ไม่มีประสิทธิภาพ ย่อมทำให้ผลไม้เป็นรอยช้ำ และเน่าเสียได้ง่ายค่ะ ดังนั้นการใช้บริการขนส่งที่เชื่อถือได้ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะรักษาความสดใหม่ของผลไม้มาถึงมือผู้รับ อย่างไปรษณีย์ไทยที่พร้อมเป็นตัวกลางเชื่อมความอร่อย สดใหม่ของผลไม้จากสวนของเกษตรกร ส่งด่วนถึงมือผู้รับได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ด้วยบริการ EMS ส่งด่วนผลไม้ ส่งได้ทุกพื้นที่ทั่วไทย ตอบโจทย์ตลาดกลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไปค่ะคุณป๊อป
ครับ การสั่งซื้อผลไม้ตามฤดูกาล นอกจากจะได้รับประทานผลไม้ที่อร่อยแล้ว ยังได้ช่วยสนับสนุนผลไม้ไทย จากเกษตรกรไทยอีกด้วยนะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยครับ